ว้าวโอ้ โอ้ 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 เออ เออชอบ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  โอ้ชอบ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 มากเลย อ่าเออ ยิ้มบ้างสิลูกยิ้มบ้างสิลูกยิ้มบ้างสิ
รถถัง
เตะเตะเตะ เน่ เตะเน่
เอามองกล้องมองกล้องมองกล้อง
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน
เฮ้ยนี่เลยมีบอยแนลร้านแน่นอน
เออร้านวิวแน่นอน
ไป
เบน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 
ว้าวโอ้ โอ้ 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 เออ เออชอบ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  โอ้ชอบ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 มากเลยค่ะ
ไอวา
เออ โอ้ย เอาอัญญามาด้วยอัญญา
มาเอ้า โยนให้น้อง
อ่าเออ ยิ้มบ้างสิลูกยิ้มบ้างสิลูกยิ้มบ้างสิ
มา
โอ้โห โอ้ยิ้มแล้วยิ้มแล้วยิ้มแล้ว โอ้
ลูกฉันสนุกปะวะ
มันก็ยิ้มอยู่นะแต่เขาเริ่มแล้วรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย
สนุกไหมลูกสนุกไหมคะ
อุ้ย
น้องพี
โอเคเต่าหัวเดียว เต่าหัวเดียว อ่ะยืนยืน
หัวเราะแบบ <laughs> โอ้
น้องพี ออกมา
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาแย่งกล้องอย่างนี้
อัยวาชอบลูกโป่งมากเลยนะ
น้องพี่ไม่ใช่น้องพี
อัญญา เราก็นะ
คนละไซส์กันเลยลูก
รถถัง
เตะเตะเตะ เน่ เตะเน่ โอ้ยเฮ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 ้ย
ไม่ได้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 
ไม่คิดจะเล่นอยู่แล้ว ชอบมากเลยช็อตเวลาเขาเปิดเรื่องของเล่นเอง เล่นสูงค่ะระดับเรา เอาไปช้อปปิ้งลูก สบายไป ช้อปปิ้งแป๊บ ไป ช็อปนี้ Black Friday ค่ะ สายช้อปปิ้งค่ะ
มีคนชอบอ c เซสซอรี่
accessory อะไร
อะไรก็ได้ ติดที่หัวสะพายที่ตัวอะไรเงี้ยได้หมด
อ๋อ เออเต้นอีกแล้วพัดเต้น
ดูดูดู
น้องพี โอ้ยเราเนี่ยนะ
น้องพีทำลาย
กัดเพื่อนละหนึ่ง กัดละหนึ่ง
จะกัดเพื่อน น้องพี
พีพอลูกมานี้
มันมีเจ็บคอแล้วนะลูก
ของย่า5 ขวบ
ไปแล้วเหรอ
น้องพี่หยุดก่อนน้องพี่หยุดก่อนเดี๋ยวหกล้มเดี๋ยวหกล้ม เดี๋ยวหนูหกล้มแล้วฟันกระแทกพื้นนะฟันหักนะ น้องพี่เล่นแรงเกินไปหนูต้องแค่พีเทหนูห้ามทำห้ามกัดจริงเข้าใจไหม
พี่หนูเก็บมือดีๆหน่อยพี่ที เกี่ยวมือหนูมากเลยตอนนี้
พี่ทีลูกหนู
อ้าวนึกว่าทางนั้นจะไปห้ามปราม ไม่ใช่
พี่ทีถอยมาหน่อยลูกเดี๋ยวโดนลูกหลงถอยมา
ไม่น้องพีประมาณนั้นแล้วดูพิธีฉัน เอาเถอะเอาเถอะพวกเธอเหนื่อยกันไปเถอะฉันนั่งอยู่เฉย
แต่ลุงรอไปหาหมอคิวทองคำแล้ว
วายุสิ
โอ้ยแม่ยังลืมชื่อลูกตัวเองเลย
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้เหมือนกัน เอากล้องมาแล้วเอ๊ เอ๊ไหนเอ๊
เย่หน่อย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 